ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้บอย ชาแนล สิพามาแกล้งน้องนะครับ นี่ครับ สิพามาเบิ่งรถที่เฮาสิแกล้งมื้อนี้นะครับ นี่ครับ คันนี้แหละครับ ที่เฮาสิเอามื้อนี้ ต้องเอาให้ได้ครับผม นี่แหละครับ รถผมสิขึ้นไปแกล้งมันมื้อนี้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวครับ ได้ยินเสียงรถมาแล้วครับ เพิ่นกำลังสิมาครับ ผู้เจ้าเพิ่นมา เดี๋ยวครับ มาแล้วครับ มาฮอดแล้วครับ นี่แหละครับ คันนี้แหละครับ คันนี้ละ ผมขอเฮ็ดคลิปเทื่อใดบ่ให้ผมจักเทื่อนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่งครับ ผมสิแกล้งแบบใดครับ ไป ไป ไปแบกข้าวซอยเพิ่นไป ไป ไป ลงวัดเด้อ ไปเลยครับ ผมสิไปแล้วครับ สิออกโตแล้วครับ เดี๋ยวผมสิแกล้งเฮ็ดรถน้ำมันเบิดครับ ผู้ใดผู้ พกไม้ผู้ ผม เออ นี่ละ นี่ละ เออ จอด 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 เดี๋ยวครับ ถ้าเพิ่นมาครับบัดนี้ นะครับ ออกมาแล้วครับ ออกมาแล้ว
ขึ้นยากแท้รถมัน ต้องใช้วิธีเด้
ออกมาแล้วครับ
อ้าว รถเป็นหยังครับ
รถเสีย รถเสีย มาเบิ่งแหน่นี่ นี่ครับ มาแล้วผู้หนึ่งครับ นี่ครับ คันนี้แหละครับ ที่เราต้องการครับ เฮ้ย รถเสีย รถเสีย เบิ่งแหน่ มาเบิ่งแหน่ มาเบิ่งแหน่ รถเสีย รถเสีย
แม่นน้ำมันมันเบิดบ่
เออ สงสัยจักเป็นหยัง ก้มเบิ่งหนูหา ไป เอาได้รถมันมาแล้วครับ เอา เอา ฮอดแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อ สวัสดีครับ